เครือข่ายโอทอปจังหวัดปทุมธานีมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมและพัฒนาผลิตภัณฑ์โอทอปของจังหวัดโดยมีเป้าหมาย เพื่อเพิ่มศักยภาพของผู้ประกอบการสร้างโอกาสในการแลกเปลี่ยนเบียมูลพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ได้มาตรฐานและเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าโครงสร้างโอเกอร์คาบาย ทองเครือข่ายโอทอปจังหวัดปทุมธานี
กรมการพัฒนาชุมชนเป็นหน่วยงานหลักที่สนับสนุนในจังหวัดจัดตั้งเครือข่ายโอทอปทั้งในระดับอำเภอและระดับจังหวัด
เครือข่ายโอทอปจังหวัดปทุมธานีทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนการพัฒนาขีดความสามารถของผู้ผลิตผู้ประกอบการโอทอปในการยกระดับผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพมาตรฐานมีมูลค่าเพิ่มและสร้างสรรค์นวัตกรรม
คณะกรรมการเครือข่ายองค์ความรู้ KBO
โอทอปจังหวัดปทุมธานี
มีบทบาทในการพิจารณาวิเคราะห์ศักยภาพผลิตภัณฑ์และความต้องการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของผู้ประกอบการเพื่อยกระดับผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพและสอดคล้องกับความต้องการของตลาด
สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดปทุมธานีเป็นหน่วยงานที่ดำเนินการโครงการต่างๆเพื่อส่งเสริมและพัฒนาโอทอปของจังหวัดเช่นโครงการคัดสรรสุดยอดผลิตภัณฑ์โอทอปเด่นจังหวัด
ววินเชสตาโอปอและโครงการที่เกี่ยวข้องจังหวัดปทุมธานีมีการจัดกิจกรรมและโครงการต่างๆเพื่อส่งเสริมโอทอปอย่างต่อเนื่องเช่นงานจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอทอปและของในเมืองปทุมธานีมักจัดขึ้นตามศูนย์การค้าต่างๆเช่นเซียรังสิตฟิวเจอร์พาร์ครังสิตอยุธยาซิตี้พาร์คศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเซ็นทรัลเวสเกตเพื่อเปิดโอกาสผู้ประกอบการได้นำเสนอสินค้าและเพิ่มช่องทางการตลาด
โครงการเพิ่มขีดความสามารถชุมชนท่องเที่ยวโอทอปนวัตวิถีและยกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชนเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนและพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น
โครงการคัดสรรสุดยอดพลังงาน
เหตุผู้ชอบเป็นจังหวัด
คัดเลิศผลิตภัณฑ์โอทอปที่โดดเด่นในแต่ละประเภทเพื่อส่งเสริมและพัฒนายกระดับให้เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดการส่งเสริมการออนไลน์
ผู้ขับทุมธานี
ยังให้ความสำคัญกับการสร้างแพลตฟอร์มออนไลน์เพื่อเข้าถึงกลุ่มลูกค้าในวงกว้างและส่งเสริมการขายตรงถึงผู้บริโภคผู้ที่เกี่ยวข้องสำคัญ
พัฒนาการจังหวัดปทุมธานีมีบทบาทสำคัญใน การขับเคลื่อนและประสานงานกิจกรรมโอทอปในจังหวัด พาณิชย์จังหวัดปทุมธานีสนับสนุนด้านการตลาดและการส่งเสริมการขายสำหรับข้อมูลล่าสุดหรือการติดต่อเดกับถวยปัดเครือข่ายโอทอปจังหวัดปทุมธานีสร้างงานติดต่อสามเทือกได้ทุกสำหรับการพัฒนาชุมชนจังหวัดปทุมธานี
ซึ่งลักหน่อยงูลับไล่กากงูเล่าเรื่องออดรถไม่เคยติดปัดคอ